สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับวันนี้พาเพื่อนมาดูตู้ใส่กับข้าวครับหกบานเปิดครับสองลิ้นชักครับ ตู้กับข้าวก็เคยโพสต์ลงอยู่หลายครั้งครับแต่หลังนี้พิเศษขึ้นมาอีกครับ คือว่า เนี่ยครับด้านบนนะครับเป็นบานกระจกเนาะ สองบานครับเหมาะสำหรับวางแก้ววาง อ ของได้สารพัดประโยชน์เลยครับ นี่ครับสองหลังนี้เหมือนกันครับด้านบนครับเป็นบานกระจกเหมือนกันครับ เป็นตู้กับข้าวขนาดความลึกอยู่ที่ประมาณห้าสิบสี่เซนครับความยาวนี้ก็หนึ่งเมตรครับความสูงเมตรแปดสิบเซนครับ เนี่ยครับ ด้านบนเป็นบานกระจกเหมือนกันครับ และก็ตรงกลางนี้เป็นบานเกล็ดนะครับเป็นบานเกล็ดสองบานครับควักมือจับเรียบร้อยครับ อลองลงมาก็เป็นลิ้นชักสองตัวครับ หลังนี้ก็เหมือนกันครับเป็นบานเกล็ด แล้วก็มีลิ้นชักด้วยกันสองตัวเหมือนกันครับ ที่แปลกไปกว่า นั้นคือตู้สองหลังนี้ไม่เหมือนกันก็ตรงนี้แหละครับ ตรงที่บานเป็นลูกกรงครับหลังนี้เป็นลูกกรงครับ เป็นสมัย เป็นตู้แบบเก่าครับอันนี้แบบใหม่ครับลูกค้าสั่งทำครับไม่เอาลูกกรงครับ เห็นไหมครับเป็นบานลูกฟักทึบครับ เพราะว่าชั้นด้านล่างทึบอยู่แล้วครับก็ ทึบไปเลยครับแมลงเข้าไม่ได้ครับ นี่ครับ สวยครับตู้กับข้าวสองหลังนี้ก็เป็นช่างเดียวกันครับช่างเมฆครับขนาดก็เท่ากันครับต่างกันอยู่ที่ บานด้านล่างครับเป็นลูกกรงกับลูกฟักเท่านั้นเองครับ นี่ครับทำจากไม้สักจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ครับ ไม้ถูกต้องตามกฎหมาย ตอนนี้เอามาทำสีอยู่บ้านช่างสีแล้วครับ ลูกค้าที่สั่งทำไว้ก็ คงไม่กี่วันแล้วครับเนี่ยครับ ของคุณจินตนาเนาะถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะครับเนี่ยครับ สั่งไว้ครับ เป็นตู้ใส่กับข้าวเขาบอกว่า ไม่อยากให้เป็นช่องลูกกรงครับกลัวแมลงเข้าอะไรทำนองนี้ครับ ก็ทำเป็นบานทึบลูกฟักให้เลยครับ นี่ครับ สวยงามครับทำจากไม้สักทองครับฝีมือช่างเมฆครับ ทำสีก็น่าจะไม่เกินสิบวันนะครับเดี๋ยวคงได้ครับคิวยาวหน่อยครับช่างสีงานเยอะครับ เร่งครับเร่งก็ไม่ได้เรามาทีหลังเข้าครับต้องตามคิวเนาะ เนี่ยครับ สวยงามครับ ไม้สักอายุประมาณสี่สิบห้าปีครับตู้ใส่กับข้าวครับซื้อครั้งเดียวใช้กันยาวๆเลยครับตลอดชีวิตเราแน่นอนครับไม่พังครับ ไม้สักครับคงทนแข็งแรงอยู่แล้วครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปครับสวัสดีครับ